สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง เข้าช่องคนเฒ่าเล่าเรื่อง ขอบคุณ FC ที่เข้ามากดติดตามพี่น้อง ขอบคุณ FC เข้ามารับชม FC ใหม่ FC เก่า สู่ผู้สู่คนพี่น้อง เป็นไงเนาะ ทั้งหัวหิน นครสวรรค์ อุบล ศรีสะเกษ แปดริ้ว <coughs> สปป.ลาว ทางเหนือเป็นไงเนาะพี่น้อง ทางฝั่งเหนือ ทางเหนือ นครพนม ขอนแก่น หนองคาย สู่ผู้สู่คนพี่น้อง สู่ผู้สู่คน <coughs> พบพ้อกันเป็นประจำเหมือนเดิม กินข้าวไปนำ คุยกันไปนำพี่น้อง มื้อนี้กินบะหมี่ หมี่เหลืองพี่น้อง หมี่เหลือง กินไปนำ คุยกันไปนำ มื้อนี้มาคุยกันเรื่องความเป็นมาของไก่สายแม่สะเรียง ผมสิมาเล่าสู่ฟังพี่น้อง เป็นหยังคือ <coughs> ไก่สายแม่สะเรียง ต้นกำเนิดมันมาจั่งใด มันเป็นจั่งใดนะ น้องนุ่งบางคนบ่ฮู้จัก <coughs> เล่าสู่ฟัง กินข้าวไปนำ เล่าไปนำพี่น้อง โหระพา โหระพากับข้าวเหนียวเข้ากันกับก๋วยเตี๋ยว ซดน้ำก่อนพี่น้อง น้ำซุป ซดคือญี่ปุ่น คนจีน เกาหลี ก็คือความเป็นมาของไก่สายแม่สะเรียง <coughs> มีลุงอยู่สองลุงเนาะ อยู่แม่สะเรียงก็อยู่ดอยแม่สะเรียง อำเภอแม่สะเรียงล่ะ ลุงสองลุงเพิ่นมักเล่นไก่ <coughs> เพิ่นก็ไปซื้อพม่าลูกนอกล่ะ พม่ามาแต่เชียงตุงเลย <coughs> ซื้อนำเขาเข้ามา ลุงสองลุงบ่ต้องเอ่ยชื่อเพิ่นพี่น้อง <coughs> ซื้อพม่านำเขาเข้ามา แล้วก็เอามาเล่นอยู่แถวเชียงใหม่แหละพี่น้อง แถวเหนือน่ะ แถวเชียงใหม่ แถวเหนือน่ะ เอาเข้ามามันเก่ง มันเก่ง มันติดตาเซียนนะ แถวเชียงใหม่ แถวแม่สะเรียง แถวนั้น บาดนี้ บัดนี้ลุงสองลุงเพิ่นก็เลย คนถามหลายแถวนั่นน่ะแถวเชียงใหม่แถวนั่นน่ะแถวแม่สะเรียงแถวน่ะ ลุงสองลุงก็เลย ความคิดว่า สิพัฒนาไก่ สิพัฒนาต่อยอด เพิ่นก็เลย พัฒนาก็เลยเป็นสายแม่สะเรียงไก่พม่าลูกนอกเพิ่นมาผสม มาผสม เป็นสายแม่สะเรียง ร้อยมันก็บ่ใหญ่ก็ส่ำพม่าล่ะ23 24 22พม่าเลียดร้อยเลยล่ะนี่ล่ะความเป็นมาของไก่สายแม่สะเรียงแนะนำน้องๆนุ่งมือใหม่ สำหรับน้องๆนุ่งทางเหนือ อยากผสม อยากพัฒนาต่อ จากไก่เหนือเนาะจากไก่เหนือนะ ก็พัฒนาได้พี่น้อง พัฒนาก็บ่ยาก มัก โครงสร้างมัก โครงสร้างกับเปียวง่อนลอยมาใส่ตอน ได้รู้มากอะ ต่อยอดด้วยเติมด้วยพม่าเติมด้วยพม่าน่ะสายที่เฮามักนั่นล่ะก็เท่านั้น โครงสร้างมันก็ออกมาเรื่อย ที่แรกเป็น ง่อนร้อยผสมกับพม่าร้อยก็เป็นพม่า50ง่อน50บัดนี้ลูกสาวก็หรือ ลูกตัวผู้ก็ ไปเติมกับพม่า พม่าพม่าพม่ามันก็ แค่นี้พี่น้องที่เพิ่นผสมไก่ ทุกอย่าง ซุมื้อเนี่ยผสมจั่งซี้ ผู้เพิ่นพัฒนาน่ะผู้เพิ่นพัฒนาสายยาวๆสายพัฒนาขายพัฒนาซุ่มอยู่เนี่ยเพิ่นเฮ็ดจั่งซี้ เพิ่นต่อยอดเพิ่นเติม แนะนำน้องนุ่ง พัฒนาไก่ใหม่ สายแม่สะเรียงก็มีเท่านี้พี่น้องต้นกำเนิด คันเว้าไปก็ส่ำพม่าร้อยล่ะพี่น้องแต่ว่า ลุงสองลุงเพิ่นมาตั้งเป็นสายของเพิ่นอยู่แม่สะเรียงนำเข้ามาก็ไปตั้งขึ้นเป็นสายแม่สะเรียง เพิ่นก็ตั้งเป็นสายเพิ่นเอิ้นเลยเอิ้นสายแม่สะเรียง เปรียบเทียบให้ฟังสำหรับน้องนุ่งอยากตั้งไก่เป็นสายเจ้าของ อยากเฮ็ดไก่เป็นสายเจ้าของก็ไปซื้อสายดังมา มักสายดังทางใดก็ไปซื้อมา มักม้าล้อ มักหน้างอนก็ไปซื้อสายดังมา มักก๋อยก็ไปซื้อสายดังมา มาตั้งเป็นสายเจ้าของผสมไป สมสองสามชั้น มันชั้นที่สอง ชั้นที่สามก็ตั้งเป็นสายเจ้าของได้แล้ว ก็แค่นั้นที่เว้าพื้นตั้งสาย คือกัน บ่มีอะไรมากมาย คือพัฒนาไก่เนี่ย เฮาจะเป็นน้ำเต็มแก้ว บางทีก็ฟังความคิดเห็นหลายๆ ซุมในติ๊กต็อกแหน่ ในความคิดเห็นฟังไป ฟังไปบ่ต้องคอมเมนต์ก็ได้ ฟังเพิ่นเว้าแล้วก็มาคิดว่าจั่งซั้นจั่งซี้ อันใดดีก็จั่งค่อยเอามาเฮ็ด บ่ต้องไปคิดคอมเมนต์ให้เพิ่น เพิ่นเว้าไปก็ฟังไป คันอยากคอมเมนต์ คันอยากหยังค่อยมาเปิดช่องเว้าในช่อง อยากเว้าคือเพิ่นน่ะ บ่ต้องไปคอมเมนต์ทางเสียหายให้เพิ่น ผมเห็นหลายซุมอยู่ ซุมใหญ่ตอบในติ๊กต็อกนะ ตอบสายดังสายเงินล้านก็ตอบในติ๊กต็อก เห็นอยู่ เห็นอยู่ มันตอบให้ แนะนำน้องๆ นุ่งมือใหม่ ผู้ลางคน ความคิดคนบ่คือกันพี่น้อง แนวใดมันดีก็มาเว้าสู่ฟัง เรื่องพัฒนาไก่ พัฒนาไปเลยพี่น้อง บ่ต้องไปย้านว่า มักแบบใดพัฒนาแบบนั้น ลองเบิ่งชุดแรก มักม้าล้อใส่หน้าหงอน มักม้าล้อใส่ก๋อย มักม้าล้อใส่เซิงก็พัฒนาได้เลย ก็จะ 8 เดือน บ่ต้องไปคิดว่ามันเสียเวลา บ่ต้องไปคิด จั่งใดเฮาก็พัฒนา เกิดมันดีเด้บัด มันยังค่อยบ่ต้องไปฟังมันปานใด เกิดมันดีเฮ็ดจั่งใดบัด เดี๋ยวผมสิมาคุยเรื่อง คลิปต่อไปคุยเรื่อง พัฒนาไก่ม้าล้อกับไก่เซิง ไก่ก๋อย สิเว้าสู่ฟัง บ่ต้องห่วง ลางคนว่ามันกักมันเกิกเดี๋ยวย้าน เอา ส่ำนี้ครับ ฝากกดติดตามนะ สวัสดีครับ